สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เช้านี้เป็นเช้าวันจันทร์ที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ครับ เรามาอยู่ที่สถานีสุราษฎร์ธานีครับ เป็นบรรยากาศในช่วงเช้าครับ เวลา 6 นาฬิกา ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 2 ขณะนี้ครับ เป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ 447 447 สุราษฎร์ธานีไปทางสถานีสุไหงโกลกครับ รอเวลาออก 6 นาฬิกา 10 นาที อีก 10 นาทีต่อจากนี้นะรถจะออกแล้วนะครับอัลสตอม 4411 นำขบวน โดยสารทยอยขึ้นขบวนรถนะครับ มาที่ด้านทิศใต้นะครับ ตอนนี้ประแจกลับเป็นทางที่ 2 เตรียมปล่อยขบวน 447 นะ ขณะนี้เวลา 6 นาฬิกา 10 นาทีครับได้เวลาปล่อยขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ 447 447 ต้นทางจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปทางสถานีสุไหงโกลก จอดเทียบขบวนรถในชานชาลาที่ 2 ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีครับ เริ่มต้นการเดินทางแล้วนะสำหรับขบวนรถท้องถิ่นที่มีระยะทางให้บริการไกลที่สุดในประเทศไทยนะครับ จากสุราษฎร์ 6 โมงเช้านะครับ ไปถึงสุไหงโกลก 5 โมงเย็น 6 โมงเย็นนู่นเลยนะ แทบจะครึ่งวันเลยก็ว่าได้นะครับ นี่ก็สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ ยังใช้เป็นระบบสัญญาณหางปลานะ แบบไปธงหางปลานะครับ นี่ก็สองหางปล่อยออกจากทางที่ 2 นั่นเอง ปิดท้ายด้วยบชส458ครับ ขบวน 447 447 ออกจากสุราษฎร์ 6:10 น.ตามเวลาอัลสตอม 4411 ครับ ตอนนี้กลับประแจจากทางที่ 2 เป็นทางที่ 1 นะครับ จากขบวน 447 ออกไปแล้ว ความสงบกลับมาอีกครั้งหลังจากที่ขบวน 447 ออกไปแล้วนะครับ นี้ก็รอขบวน 85 เข้าครับ ตอนนี้นะ GK 4033 ติดเครื่องนะครับ
ขบวนรถด่วนเลขที่ 85 ต้นทางจากสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานี นครศรีธรรมราช ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 1 ขอบคุณค่ะ
Attention please. The arriving train is the express train number 85 from Krung Thep Aphiwat to Nakhon Si Thammarat. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number 1. Thank you.
ขณะนี้เวลา 6:25 น.ครับ ขบวนรถเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ 85 85 ปลายทางนครศรีธรรมราชเข้าสุราษฎร์ครับ วันนี้ล่าช้าเพียงเล็กน้อยนะแค่ 2 นาทีเท่านั้นนะครับ แถมวันนี้พ่วงยาวด้วยแล้วก็มีตู้พิเศษต่างๆพ่วงมาด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ 85 เที่ยววันนี้ KSY 5236 ทำขบวน ได้บพหหมายเลข 1015 ดัดแปลงมาใหม่นะนี่คันนี้นะครับ รถบชท2คันนะรถนั่งพัดลมชั้นที่2โดยนี่นะคันนี้ เป็นบชทเลข1002นะครับแบบนี้มีเพียงแค่2คันเท่านั้นนั่นคือห้องน้ำตรงกลางนะครับหมายเลข1001และ1002นะครับคันนี้คือ1002เป็นโซนรถนอนแล้วนะ เดี๋ยวสังเกตตู้สุราษฎร์ดีๆนะครับวันนี้ว่าพ่วงกี่คันนะ รถนอนชั้นหนึ่งนะครับคันนี้ไปนคร และนี่นะครับตู้สุราษฎร์ คันที่12นะป้ายนะป้าย คันที่13และคันที่15ครับ จัดเต็มครับกลับมาพ่วง3คันแล้วนะตอนนี้วันนี้พ่วง3คันนะครับ ยาว15คันเลยทีเดียว ขบวน85 85ถึงสุราษฎร์ธานี
Attention of platform 1 is the train number 85 from กรุงเทพอภิวัฒน์ to นครศรีธรรมราช Departure from Surat Thani at 6:53 a.m. At the
ขบวน85 85ถึงสุราษฎร์ครับวันนี้ ตัดสุราษฎร์3คันนะครับ คิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะหลังจากที่พ่วง2คันมานานนะ เพราะว่าตามปกติแล้ว standard ของตู้ตัดสุราษฎร์นั้นจะมีทั้งหมด3คันนะครับแบบที่เห็นในภาพเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ยาวถึง15คันเลยนะครับพ่วงบชทไปนครอีก2คัน ดูป้ายดูป้าย เป็นรถนอนแดวูนะครับรถนอนที่เตียงกว้างที่สุดในประเทศไทย นะ เตียงล่างนะกว้างที่สุด ไปทางด้านซ้ายหน่อย โก GK 4033 นะครับเดินตัวเปล่าเลย่า บนอปดูใหม่มากเลยนะ1003นี่ฝั่งนี้เป็นตู้นครแล้วนะครับ วันนี้พ่วงบชทมา2คันนะครับคันนี้บชท1002ในประเทศมีเพียงแค่2คันนะครับห้องน้ำตรงกลางตู้นะฮะ แล้วก็แบบนี้ก็ทั่วไปนะครับบชทอีกคันหนึ่ง มาที่ด้านหน้าหัว85นะครับ QSY 5236จอดเลยมานี่เลยนะ ตอนนี้เดี๋ยวตัด3ตู้ด้านท้ายไว้สุราษฎร์นะครับ ยาวมากนะ SY 5236 6:35 นาทีครับได้รับปล่อย ขบวน85 ปลายทางนครศรีธรรมราชออกสุราษฎร์ครับบพห1015นะดัดแปลงใหม่บชท1002ห้องน้ำตรงกลาง ปิดท้ายด้วยบนป1003นะสีใหม่มาก85 85 ไปทางนครศรีธรรมราช ออกจากสุราษฎร์ธานีครับ มาที่ทางผ่านด้านทิศใต้ครับ ตอนนี้คานกั้นลงเรียบร้อยแล้วนะ4033 วิ่งออกจากย่านนะครับ เดี๋ยวจะไปรับ 3 บนทป เดี๋ยวจะกลับประแจตัวนี้นะครับ เข้าทาง1นะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้กลับประแจไปทาง 3 แล้วนะครับ นี้ดับเครื่องแล้วนะครับ จอดพักที่ทางที่ 3คันที่ 15 เมื่อสักครู่นี้นะครับป้าย ขากลับออกสุราษฎร์นะเป็นคันที่ 12/1 นะครับ คันที่ 12/1 ขณะนี้เวลา 7:13 น.ครับขบวนรถเร็วขบวนที่167 167 ปลายทางกันตังเข้าสุราษฎร์ครับวันนี้ก่อนเวลาอยู่ 3 นาทีนะจะรอเวลาออก 7:26 นะครับจอด 13 นาทีเลย Alstom 4404 นะครับสีนี้ทำมาเป็น 10 ปีแล้วนะยังสวยงามเหมือนเดิม รถเร็วขบวนที่ 167 167 ไปทางกันตังสุราษฎร์ ขณะนี้เวลา 7:25 น.ครับรถเข้าสู่สุราษฎร์ธานีชานชาลาที่ 2 ขับรถรวมที่ 490 490 จากคีรีรัตน์นิคมไปทางสุราษฎร์นะ เข้าสุราษฎร์ชานชาลาที่ 2 นะครับวันนี้โดนกักตามหลัง 167 นะครับ 167 มาดีเกินนะ เข้าสุราษฎร์ล่าช้าไป 15 นาทีครับ GK 4044 โอ้โหบชสเขียวประกบนะหัวท้าย โอ้โห เนี่ยเลขสวยนะบชส444เข้าถึงปลายทางสุราษฎร์แล้วครับขบวน 490 จากคีรีรัตน์นิคม 7:26 ครับ ได้เวลา 1:07 ออกอย่างไวเลยนะ รถแรงมากครับ 1:07 ออกสุราษฎร์ธานีตามเวลาครับ กลับมาที่สถานีอย่างรวดเร็วนะ ตอนนี้ GK 4044 ตัดหัวนะครับ จากทางที่ 2 ลงวิ่งทางที่ 1 แล้วเดี๋ยวไปต่อท้าย เพื่อทำเป็นขบวน 489 ในช่วงเย็นต่อไปครับ โอ้โห นี่ฮะ 2คุณปู่ที่สุราษฎร์นะครับ โอ้โห ถอยเข้ามาลงทางที่ 2 นะครับ ที่ 12/1 คันที่ 13 คันที่ 4 ตอนนี้นะครับก็ดับเครื่องเรียบร้อยนะครับ รอพ่วงกลับ ขบวน 86 ในช่วงค่ำคืนนะ แอดมินอาจจะมาถ่ายเดี๋ยวก็ดูอีกทีนะครับว่าถ้ามีคลิปลงคือมาถ่ายแล้วถ้าไม่มีคลิปลงคือ ไม่ได้มาถ่ายนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านชอบใจคลิปนี้กันนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดแจ้งเตือน เพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปที่แอดมินจะได้เลยครับสำหรับคลิปนี้จากลากันไปก่อนครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ